เนื่องในวโรกาส ปีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหาร และเจ้าหน้าที่ บริษัทไทยไฟท์ จำกัด รักที่สุดคือในหลวง หวงที่สุดคือแผ่นดิน ขอต้อนรับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน เข้าสู่การแข่งขัน ไทยไฟท์คาดเชือกพะเยา รอบชิงชนะเลิศ ปี 2024 พบกับ สองผู้ดำเนินรายการ เป็ก เปรมณัช สุวรรณานนท์ และเดี่ยว สุริยนต์ อรุณวัฒนากูล
สวัสดีครับ ผมเป๊กเปรมณัชสุวรรณานนท์มาแล้วครับ
สวัสดีครับผมเดี่ยวสุริยนต์อรุณวัฒนกูลนะครับกับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ชมอยู่ทางหน้าจอช่อง 8 นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ที่ชมไลฟ์ YouTube ของเราอยู่กับ Thai Fight Official นะครับอยู่ทั่วโลกเลยนะครับว่าที่ไหนเราก็สามารถชมเราได้นะครับและทุกท่านที่อยู่ที่นี่ครับขอต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันรอบชิงชนะเลิศครับกับไทยไฟท์ 2024 ในศึกไทยไฟท์คาดเชือกพะเยาส่งเสียงดังๆทุกคน
โอ้โห คนที่อยู่กวานพะเยาตรงนี้นะฮะ เสียงดังมากนะฮะ ดังไปทั่วประเทศเลยตอนนี้
ครับ มาด้วยจำนวนที่เยอะ
ครับ
แต่พลังเยอะกว่าในวันนี้นะฮะได้รับมวลความสุขแบบนี้วันนี้นักกีฬาของเราชกกันเต็มที่แน่นอน
ใช่ครับ แน่นอนครับ
ทุกท่านครับตอนนี้เราอยู่กันที่บริเวณลานอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมืองริมกวานพะเยาจังหวัดพะเยาครับคนเยอะมากๆจริงๆครับวันนี้
ใช่ครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ คนที่ดูเรานะฮะไม่ใช่แค่ทั่วประเทศนะครับ เรียกได้ว่าไปทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็ยังมีการถ่ายทอดสดไปที่ประเทศจีนด้วย คนดูที่ประเทศจีนนะผมเชื่อว่าไม่ต่ำกว่า 1,000 ล้านคน จะได้รู้จักที่กวานพะเยาแห่งนี้ ที่เป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดทางภาคเหนือนะฮะแล้วก็รู้จักจังหวัดพะเยาด้วย ผมเชื่อว่านี่แหละฮะความสุขของคนพะเยาในวันนี้และความสุขของพี่เดี่ยวด้วย ยังคุยว่าพี่เดี่ยวตอนเช้าตี
ถูกต้อง
5จะตื่นขึ้นมาวิ่งแน่นอน พี่สมจิตจะไปว่ายน้ำที่กวานพะเยาผมเลยไม่ยอม ผมจะไปปั่นจักรยานรอบๆด้วย
จริงไหมที่พูดเนี่ย
เดี๋ยวคิดดูอีกที
แต่ใครวิ่งผมมาแน่นะตอนเช้านี่ตี
นะ
5เจอกันนะครับ
เพราะว่าบรรยากาศตรงนี้ดีมากๆที่กวานพะเยานะ
ใช่
ถ้าใครไม่เคยมาเดี๋ยวลองมากันได้ครับ
ครับผมทุกท่านครับในปีนี้นะฮะเป็นปีมหามงคลเลยนะครับทุกท่านได้เห็น ภาพตอนต้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับเรามีพิธีอัญเชิญถ้วยพระราชทานที่ยิ่งใหญ่มากๆจริงๆครับเนื่องจากในปี
ครับผม
2567 ปีนี้พวกเราชาวไทยไฟท์ครับ ได้รับพระเมตตาในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ พระองค์ท่านทรงพระราชทานถ้วยรางวัลชนะเลิศให้กับนักมวยชายจำนวน 4 ถ้วยพระราชทานครับ สำหรับการแข่งขันไทยไฟท์ 2024 ในครั้งนี้เป็นการแข่งขันคาดเชือก และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีครับ พระองค์ท่านทรงพระราชทานถ้วยรางวัลชนะเลิศให้กับนักมวยหญิงจำนวน 1 ถ้วยพระราชทานครับ
แน่นอนครับ และในปีนี้นะครับ พวกเราชาวไทยไฟท์ครับ รู้สึกปลาบปลื้มเป็นอย่างยิ่งครับ ที่ได้รับพระเมตตาในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ทรงพระราชทานถ้วยรางวัลอีกหนึ่งถ้วยนะครับ สำหรับการแข่งขันชกมวยไทยคาดเชือกครับ ไทยไฟท์ลีก 2024 นะครับ ในการแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทย นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ครับ
และในลำดับต่อไปนี้นะครับ ท่านผู้บริหารนะครับจะขึ้นทำพิธีเปิดกรวยดอกไม้